พร้อมเปล่า ปิดกล้อง
พร้อมเนาะ
ไปนะ
อ่ะไป อ่ะก่อนอื่นเลยเอ็มเพราะเห็นแบบมีหลายหลายข่าวออกมาแล้วว่าเอ็มเป็นยื่นเอกสารให้น้อง
ไอเอ็ม
ส่วนหนึ่งที่เอาเอกสารมาให้น้องอิงฟ้าด้วย
ครับคือเอ็มอยากจะบอกว่า คือจริงๆแล้วอ่ะตอนที่น้องอ่ะออกมาจากที่บ้านแสงระวีนะครับออกมาจากค่ายอะนะครับซึ่งเรากับน้องอ่ะก็ติดต่อกันตลอดนะเพราะว่าตอนที่เราอยู่ในค่ายอ่ะเราก็ค่อนข้างสนิทกันตลอดเลยแล้วพอน้องออกมาเงี้ยเราก็น้องก็ปรึกษาเราตลอดเพราะว่าตอนที่น้องออกมาเนี่ยเราก็เห็นใจน้องเพราะว่า ตอนที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือตัวเราเองอ่ะตอนที่เราออกมาทีแรกอ่ะเราก็ลำบากเหมือนกันแต่พอน้องออกมาเราก็เข้าใจความรู้สึกน้องณตอนนั้นเพราะว่า พอความรู้สึกอ่ะตอนเวลาที่เขาออกมาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเดียวกันนะครับตอนที่ออกมามันเป็นความรู้สึกเดียวกัน ทีนี้พอวันนี้น้องออกมา เราเลยมีความรู้สึกว่าวันนี้น้องอ่ะเดินมาถึงวันที่เป็นความฝันของเขาแล้วก็เขาประสบความสำเร็จได้ตัวเขาเองอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราดีใจและเราภูมิใจกับความสามารถของเขาแล้วก็ความพยายามของเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วทำไมเอ็มถึงเลือกโพสต์แบบว่าทำกับเอ็มคนเดียวแล้วต้องมาทำกับคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือเอ็มอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะผมคิดว่า อาน่ะเป็นคนที่ เป็นจะบอกว่าเป็นคนที่เอ็มรักคนหนึ่งนะแล้วก็ เอ็มนับถืออาเนี่ยเหมือนแม่คนที่สองคือตอนนั้นน่ะที่อยู่ในค่ายอ่ะอาก็เคยบอกว่า อาจะไม่มีวันทำแบบนี้กับอิงแน่นอนอะไรเงี้ยแต่พอวันเนี้ยเรารู้ว่าตัวเราเองอ่ะเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอวันเนี้ยเรามีทุนการสงสารน้องอยู่แล้วด้วยและเราไม่คิดว่าวันเนี้ย คือน้องจะมาเจอเหมือนเราอะไรเงี้ยคือเราสงสารน้องเราอยากว่าวันเนี้ยน้องอ่ะกำลังไปได้ดีน้องกำลังแบบว่า มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้น้องอ่ะทำงานแล้ว คือมีห่วงอะไรหรือมาติดขัดอะไรเงี้ยเพราะผมเชื่อว่าน้องกำลังมีเป้าหมายที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆเหมือนที่ทุกคนรู้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าน้องยังต้องแบบวันเนี้ยน้องเก่งมากน้องอยู่ในระดับประเทศไทยเราใช่ไหมฮะและตอนนี้น้องกำลังมีแบบงานที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องเป็นตัวแทนของคนไทยที่จะต้องไปสู้อีกต่อไปอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าไม่อยากให้น้องอ่ะ คือมีอะไรติดขัดอะไรแค่นั้นเองครับผม
เห็นบอกว่าวันนี้เตรียมหลักฐานอะไรมาให้น้องอ่านด้วยหรือเอามาให้น้องดูอะไรเงี้ยบอกได้ไหมคะ
คือจะบอกว่างี้คือตอนที่เราเซ็นสัญญานะครับตอนที่เราเซ็นสัญญาคือผมกับน้องเนี่ยเราไม่มีคู่ฉบับสัญญาเราไม่มีคู่ฉบับสัญญาเลยทีนี้วันนี้เนี่ยตอนที่เอ็มเซ็นเอ็มก็ไม่มีตอนที่อิงเซ็นอิงก็ไม่มีตัวสัญญาทีนี้น้องอ่ะ ก็ถามว่าพี่เอ็มพอรู้ไหมว่าสัญญาเนี่ยมันเป็นแบบไหน คือมันต่ออัตโนมัติจริงๆหรออะไรเงี้ยซึ่งพอเรามาดูเนี่ยของเราอ่ะมันต่ออัตโนมัติ5ปีจริง แล้วก็ ของอิงเนี่ยเขาบอกว่าต่ออัตโนมัติเป็น12ปีนะครับตรงเนี้ยแต่คือ ในส่วนตัวเอ็มนะเอ็มมองว่า สัญญาอันเนี้ยมันไม่เป็นธรรมสำหรับ คนที่เป็นศิลปินนะครับตรงเนี้ยผมมองว่ามัน ไม่มีความเป็นธรรมเฉยๆตรงเนี้ยครับ
เอ็มครับตอนเราเซ็นสัญญาเนี่ยเราไม่ได้อ่านหรือไม่ได้ดูระยะเวลาในการเซ็นหรอครับหรือยัง
คือเอ็มจะบอกว่าณเวลานั้นนะ
เอ็มมองตรง
ณเวลานั้นน่ะ ทุกคนน่ะที่เป็นศิลปินด้วยความที่ว่าเฮ้ยเราอ่ะ อายุ20ก็จริงใช่แต่ว่าอย่างน้องอิงอย่างเงี้ย คือเขาอายุน้อยแต่เขามีแม่ใช่แต่ณเวลานั้นน่ะความฝันของทุกคนคืออยากเป็นนักร้อง นั่นคือความฝันแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างอิงอ่ะพอตอนนั้นน่ะช่วงเวลานั้นน่ะพ่อเขาอ่ะก็ป่วยเป็นมะเร็งด้วยและแม่เขาก็ทุกคนลำบากแม้กระทั่งอิงแล้วก็เอ็มก็ลำบากเหมือนกันหมดแต่ณเวลานั้นของน้องเราเข้าใจว่าทุกคนน่ะอยากเป็นนักร้องอยากมีความฝันเพราะฉะนั้นทุกคนอ่านแต่ไม่ได้คิดว่าการที่เรามาอยู่ที่ค่ายเราและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นผู้ใหญ่เราไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันจะ ทุกคนต้องคิดว่าเอ้ยมันต้องดีมันต้องแบบโอเคแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลังจากที่น้องมาเซ็นสัญญากับพ่อเขาก็ได้เสียพอดีตอนนั้นนะครับพ่อเขาได้ประมาณได้ไม่นานนะครับพ่อน้องก็เสียอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้ว
แล้ว
ตอนนี้คดีของเอ็มไปถึงไหนอะไรยังไง
เออของตัวเอ็มเองเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ของเอ็มนะครับก็คือว่า ของเอ็มเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ได้มีการแพ้หรือชนะนะครับแต่มันเป็นยอมความกันก็คือว่าสัญญาเนี่ยทางศาลนะครับยกเลิกของเอ็มไปเลย10ปีนะครับแล้วก็ในส่วนของที่อาฟ้อง43ล้านนะครับตรงเนี้ยคือศาลก็ไกล่เกลี่ยมาไม่ได้จ่าย43ล้านก็คือไกล่เกลี่ยมาแล้วอาก็คุยกับเอ็มว่าเดี๋ยวเราอ่ะก็คือจะมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็ลดลงมารู้สึกจะประมาณ7หรือ8ล้านนะครับว่าให้เอ็มอ่ะอาบอกว่าเรามาตกลงกันใหม่เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่ทำเพลงแล้วเดี๋ยวหางานแล้วก็หักกันไปนะครับแล้วผมอ่ะก็ยอมโอเคแล้วก็คุยกันเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็มีงานอะไรศาลก็เลยบอกว่าถ้ามีงานอะไรอ่ะ คุณต้องไปช่วยบริษัทนะอะไรเงี้ยเราก็ยินดีที่เข้าไปช่วยอยู่แล้วแล้วก็ เราก็เข้าไป 4-5 ครั้ง แล้วก็ไม่ได้มีการหักค่าตัวหรือใดๆทั้งสิ้นแล้วก็เพลงเราก็ไม่ได้ทำก็เลย ก็คือห่างก็คือเงียบกันเลยต่างคนก็ต่างก็คือมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราได้คุยกันนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเสร็จพอได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ อาก็สั่งบังคับคดียึดทรัพย์เอ็มเลยนะครับสั่งบังคับคดียึดทรัพย์ซึ่งแต่บังเอิญว่าทรัพย์สินของเอ็มอ่ะมันเป็นของพ่อของแม่เอ็มคือของเอ็มเองอ่ะยังไม่ได้มีอะไรนะครับ
เอ็มเอียงตัวมาทางนี้หน่อย
ได้ไหมฮะ คือเอ็มอ่ะยังไม่ได้มีอะไรเป็นทรัพย์สินเป็นของตัวเองก็เลยตอนนี้ก็เลยยังยึดอะไรไม่ได้แต่ว่ามันมีทรัพย์สินส่วนหนึ่งที่เอ็มได้ทำธุรกิจกับบริษัทบริษัทหนึ่งแต่เราอ่ะได้ซื้อทรัพย์สินนะเป็นเงินสดเอาไว้แต่ว่ามันเป็นสองชื่อมันเป็นสองชื่อมันก็เลยโดนบริษัทเนี่ยยึดครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ยึดครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางที่เป็นหุ้นส่วนของเอ็มนะครับเขาก็คือฟ้องเอ็มแล้วก็คืนสิทธิตรงนั้นไปเอ็มก็คืนให้เขาไปก็เลยทางบริษัทอ่ะก็เลยยังเอาอะไรจากเอ็มไม่ได้แต่คดีของเอ็มมันเป็นคดีสุดท้ายแล้วก็คือยึดทรัพย์แล้วแต่คือว่าตอนนี้ผมไม่มีทรัพย์สินอะไรอ่ะใช่ผมไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรก็เลย ยังยึดอะไรไม่ได้ตอนนี้ของเอ็มก็เลยจบอยู่ประมาณนี้นะในส่วนของเอ็มก็คือมันสิ้นสุดของคดี
คิดว่าสิ่งที่เขาทำมันเกินไปไหมครับเอ็ม
สำหรับเอ็มอ่ะ เอ็มว่า มันหนักนะมันเกินไปเพราะว่า คือสิ่งที่เอ็มออกมา เอ็มบอกตรงๆว่าผมไม่ได้โด่งดังจากการเป็นศิลปินแต่วันที่ผมเดินออกมาเนี่ยผมลืมตาอ้าปากได้ผมมีกินมีใช้เพราะผมมาทำธุรกิจส่วนตัวและที่ผมมีทุกวันนี้เพราะว่าผมมาทำธุรกิจส่วนตัวเฉยๆผมไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไปเซ็นสัญญาซ้อน แล้วก็อย่างเพลงผมก็มาทำเองผมไม่ได้ไปเซ็นกับใครเลยจริงๆไม่ได้เซ็นสัญญาซ้อนเลยอ่ะ
อย่างในเคสของอิงฟ้าเองเอ็มคิดว่ามันจะหนักกว่าของเอ็มขนาดไหน
ผมมองว่าไม่อยากให้ถึงไม่อยากให้ถึงผม ผมบอกตรงๆว่าผมไม่อยากให้ถึงผมเลยเพราะว่า ผมบอกตรงๆว่าผมสงสารน้องเพราะว่าเราเห็นน้องมาตั้งแต่เริ่มต้นและวันนี้เรารู้ว่าด้วยสถานการณ์อ่ะยุคนี้กับยุคสมัยก่อนมันไม่เหมือนกัน ผมแค่มองว่าอยากให้อาเมตตาอิงอยากให้อาสงสารอิงอะไรเงี้ยว่า น้องอ่ะกำลังไปได้ดีจริงๆเขาไปได้ดีอ่ะเขาแค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากเลี้ยงครอบครัวได้ แค่นั้นเองครับ
เอ็มครับอันนี้เรามีหลักฐานอะไรที่จะเอามาให้
เหมือนผม
มาให้น้อง
อิงฟ้าหรือมาโชว์ให้
อ๋อไม่ได้ มีหลักฐานอะไรมากมายครับก็แค่เป็นคู่สัญญาเฉยๆครับ
เป็นคู่สัญญาของเอ็มหรือของน้องครับ
เป็นของเอ็มครับ
จะเหมือนกันกับของน้อง
เหมือนกันเพราะว่าเอ็มคิดว่าสัญญาเอ็ม10 ปีเหมือนกันเพราะว่า คือจะช่วยน้องได้เท่าที่เราช่วยน้องได้เพราะว่าตอนเนี้ยเราเข้าใจความรู้สึกนั้นเพราะว่าน้องก็ไม่ได้มีคู่สัญญามันน้องก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเขาก็เคว้งอ่ะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องตอบยังไงแล้วเขาจะสู้ยังไงเพราะว่า คู่ฉบับสัญญานั้นนะจริงๆแล้วนะครับ เขาจะต้องมีทั้งตัวเราหนึ่งฉบับแล้วก็ทางบริษัทอีกหนึ่งฉบับแต่ผมไม่มีอิงไม่มีแต่วันนี้เอ็มโดนฟ้องแล้วเอ็มถึงมีคู่ฉบับแล้วก็เซ็น10 ปีเหมือนกันผมเชื่อว่าสัญญาเนี่ยก็น่าจะเหมือนกันอาจจะแตกต่างก็คือว่า ผู้หญิงกับผู้ชายเอ็มคิดว่าอย่างนั้นนะครับในส่วนของสัญญาคืออย่างน้อยอ่ะไม่มากก็น้อยที่พอจะช่วยน้องได้แค่นั้นเองครับ
เอ็มค่ะแล้วทางพี่ณวัฒน์หรือว่าทีมมิสแกรนด์ได้มีการติดต่อเอ็มไปพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับสัญญาของน้องอิงฟ้าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็จริงๆแล้วอ่ะยังผมแค่คุยกับน้องเฉยๆนะครับ
อ่า
ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับทางน้องทางส่วนตัวของเรื่องงานน้องมากครับ
อ่าอ่า
แค่คุยกับน้องเฉยๆเพราะว่าปกติกับน้องอ่ะเราคุยกันตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ที่น้องอ่ะยังไม่ได้ เป็นได้รับตำแหน่งเป็น Miss Grand Thailand เราก็คุยกับน้องมาตลอดครับ
แต่ทางเราเองเราก็ยืนยันที่จะช่วยเหลือทางทีมงานมิสแกรนด์แล้วก็ตัวน้องเองเต็มที่
ครับก็คือเอาจริงๆนะเอ็มก็ยินดีที่อยากจะช่วยน้องเฉยๆเพราะว่าเราสงสารน้องอ่ะเพราะว่าเราเห็นน้องอ่ะน้องเป็นเด็กกตัญญูน้องมีความพยายามน้องมีความอดทนนะครับเพราะว่าตอนที่เราออกมา เราทำธุรกิจสำเร็จ เราก็ยังแบบชวนน้องเราไม่เคยทิ้งกันอะไรเงี้ยก็ยังเจอกันตามงานทั่วไปน้องก็ มาหางานทำเพื่ออย่างน้อยก็มีตังค์ที่จะเลี้ยงตัวเองเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวเขาอะไรเงี้ยครับ
เอ็มอยากฝากอะไรถึงค่ายเพลงคู่กรณีไหมเพราะว่าเห็นว่าเร็วๆนี้เขาจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วด้วยเหมือนกัน
คือเอ็มอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว ทั้งอิงแล้วก็ทั้งเอ็มอ่ะ ไม่ได้มีเจตนาที่ เนรคุณอานะจริงๆผมอ่ะ รักอาเหมือนแม่คนที่สองจริงๆรักที่นั่นเหมือนครอบครัวอยู่แล้วแล้วผมไม่เคยคิดว่าเนรคุณ บุญคุณของอามีคือการจุดเริ่มต้นของชีวิตเอ็มแล้วก็อิงบุญคุณมีครับผมไม่เคยลืมผมพูดตรงๆว่าเอ็มไม่เคยลืมบุญคุณตรงนั้นแต่ว่าแค่ว่าชีวิตเราอ่ะมันต้องเดินหน้าต่อแค่เราเดินออกมาแค่อยากให้ชีวิตเราอ่ะดีขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองครับ ก็แค่ขอความเมตตา จากอาแค่นั้นเองครับทางค่ายแค่นั้นเองครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยนะคะ
เอ็ม